ทุกข์แล้วต้องทน จนแล้วต้องเจียม อย่าเสียเหลี่ยมเพราะแค่อยากได้หน้า เมื่อความทุกข์มาถึง คนส่วนใหญ่จะแสดงความอ่อนแอออกมา ร้องไห้ บ่น โทษคนอื่น แต่คนฉลาดจะเก็บความเจ็บปวดไว้ข้างใน แล้วใช้มันเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า พวกเขาจะทนทุกข์อย่างเงียบๆ เพราะรู้ว่าทุกความทุกข์คือบันไดนำไปสู่ความสำเร็จ เวลาจนอย่าทำตัวอวดรวย เวลารวยอย่าลืมวันที่จน เก็บทรัพย์สินไว้ใช้ตอนจำเป็น อย่าเผลอใช้เพียงเพื่อรักษาหน้า คนที่เรียนรู้ชีวิตมาอย่างดี เขาจะไม่ดูถูกใครตอนที่ร่ำรวย เพราะรู้ดีว่าวันนี้เป็นร่ำรวย พรุ่งนี้อาจเป็นยากจนก็ได้ ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติม อย่าลืมติดตามช่องตำราพิชัยยุทธและติดตามคลิปเต็มได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์